มันคือต้นอะไรเนาะ ข้างบ้านเขาตัดทิ้งแล้วแมวก็แบบ เนี่ย ลงไปคลุกเคล้าชอบกันใหญ่เลยอะ ลักกี้เป็นไงลูกลักกี้เป็นไงหืม เนี่ยดูสิ แองจี้ก็ยังเล่น พี่นี่ก็เล่นเนี่ย คือต้นอะไรโอ้ อ้วน อ้วนไม่เล่นนะ อ้วนไม่เล่นนะ ต้นเนี้ย มันคือต้นอะไรเนาะเขาตัดทิ้งเนี่ย ลองถ่ายรูปแล้วก็เอาไป search หาใน Google นะคะ ขึ้นมาว่าเป็นต้นทองอุไรนะ เออ ก็เพิ่งจะรู้นะคะว่ามันตากแห้งแล้วแบบแมวชอบไปคลุกเคล้ากันใหญ่เลย ไปไหนกันมา ฮะ บาวนี่เฉาก๊วย เสือใหญ่ เสือใหญ่ ไปไหนกันมา ฮะ ได้ยินเสียงหมาวิ่งหนีขึ้นข้างบนกันหมดเลยเหรอ บาวนี่มาชวนเล่นมาอ่ะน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 ะหนึ่งสองสาม เฉาก๊วยหนูก็ไปเอา วัวน้อยหนูมาสิวัวน้อยหนูอยู่ไหน วัวน้อยหนูอยู่ไหนเก่งมาก หนึ่งสองสาม <laughs> อ้าวเช้านี้สองคนเลยให้ ให้โยน บาวนี่ก็จะให้โยนกระดาษ ไปแล้วแม่โยนไปแล้วลูก เฉาก๊วยให้โยนวัว เก่งจริง มาหนูก็คาบไม้ถึงมือแม่สิ สองคนเลยดูสิ เฉาก๊วยให้โยนวัวบาวนี่ให้โยนกระดาษ อ่ะมามา นี่นะหนึ่งสองสาม ก๊วยต้องอันนี้สิ อ่ะ เอานะเอานะเอานะหนึ่งสองสามไปแล้วโยนไปแล้ว มาให้ถึงมือแม่โถ หนึ่งสองสาม แหลมมานอนอยู่นี่เองเหรอ หลบลูกเหรอลูกเหรอเหรอ หืม เด็กๆมันกวนใช่ไหม สามเด็กมันกวนใช่ไหม โอเค โอเค นอนไป นอนเถอะ นอนเถอะ ท่าอะไรเนี่ย เสือใหญ่ ท่าอะไรกัน ทำท่าอะไรกันเนี่ย <laughs> เด็กตัวแสบ เด็กตัวแสบสองเด็กเนี่ย